ยากไม่ง่ายๆต้องโรงแรมน่าพักที่คุณต้องลอง
โนเทลนะคะอยู่ที่ระยองค่ะ
โรงแรมน่ารักน่ารัก เป็นโรงแรมโทนขาวฟ้านะคะ เข้ากับบรรยากาศริมทะเลค่ะ วันนี้เราเข้ามาเช็คอินนะคะ ได้ห้องพักวิวสวนค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ทางเดินรอบๆโรงแรมมีต้นไม้ร่มรื่นมากเลยค่ะ มาถึงเตียงแล้วโอ้นอนก่อนค่ะ ดูดวิญญาณมากๆ มีผลไม้ต้อนรับนะคะ นี่บริเวณระเบียงของเรามองออกมานะคะ ก็จะเป็นสวนอย่างนี้ค่ะ เปิดประตูออกไปเดินตามทางเดิน ก็จะไปเจอห้องลับของเด็กๆนะคะ เด็กๆทุกวัยนะคะ ได้มาสนุกที่นี่นะคะ ก็มาลงชื่อนะคะ เขาก็จะจัดเป็นมุมเรียบร้อยดีเลยค่ะ โอ้ดูสิคะ มีเครื่องเล่นน่าเล่นมากเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เด็กโตๆก็มีตั้งแต่ตะกร้อปิงปอง ฟุตบอล กิจกรรมชายหาดนะคะ ผู้ใหญ่เล่นได้เด็กเล่นดีค่ะ วิวสวยเหนื่อยมากก็มาสปานะคะ ราคาก็ตามนี้ค่ะ หรือจะไปดำน้ำห้าเกาะดูหนัง หรือว่าใครแข็งแรงแข็งแรงฟิตหน่อยก็เข้ามาใช้บริการฟิตเนสนะคะ นอกจากนั้นทางโรงแรมเขายังมีสระว่ายน้ำถึง 3 สระเลยนะคะ พวกผ้าขนหนูอุปกรณ์ safety เขาก็มีให้เบิกใช้บริการได้ฟรีๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ ดูสระใหญ่นะคะ น่าเล่นมากเลยค่ะ เด็กๆก็สามารถเล่นได้นะคะ มีจากุชชี่สบายค่ะแช่ ใครไม่มีอุปกรณ์ก็หาซื้อได้เลยค่ะ เขามีร้านอาหารนะคะถึง 3 ร้านเลยค่ะ อาหารเย็นอาหารเช้าสามารถทานได้ อ๋อ มีสตาร์บัคด้วยนะคะที่นี่ค่ะ เสิร์ฟพร้อมเค้กเลยนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกสวยงาม